ดาตื่นยัง
ตื่นตั้งนานแล้ว
เฮ้ยพวกนั้นมา
ปาดาไปซื้อขนมกัน
ไปดิเฮ้ยนี่มันกางเกงแชมป์นี่หว่า
เอ้ากางเกงแชมป์ผ้าตรงนี้แล้วแชมป์ไปไหนอะ
เฮ้ย
เห็นเหมือนกันปะ
เห็น เฮ้ย
สราดูดิมีคนเปล่า
ไม่มี เฮ้ยมีตังค์ด้วยแกล้งขโมยตังค์แชมป์ดีกว่า
เฮ้ยทำอะไรกันอะเก็บกระเป๋าในนี้นะ
แกแชมป์มาตอนไหนอะ
เฮ้ยแชมป์เราขอโทษ
แกแชมป์มาแล้วว่ะ
เอากระเป๋าตังค์มา เป็นเด็กเป็นเล็ก หักขี้ขโมย ไอ้พวกนี้กะจะแก้แค้นเราแต่โทษทีนะทำอะไรเราไม่ได้หรอก <laughs>